สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีมกรค่ะ ช่วง 16-31 พฤษภาคมนะคะ มาดูกันนะคะว่าชาวมกรหรือลัคนาสถิตอยู่ราศีมกรนะคะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ใครที่รู้ว่าดาวศุกร์ของคุณอยู่ตำแหน่งราศีมกรก็ดูได้เช่นกันนะคะ ดวงอาจจะไม่ตรงกับชาวมกรบางท่านก็ขออภัยหน้าที่นี้ด้วยจริงๆนะคะ ว้าว โอเคค่ะ ชาวมังกรสำหรับคนที่ มีครอบครัวนะคะ เราเชื่อว่าช่วงนี้นะคะ คุณกำลังจะจัดการอะไรบางสิ่งบางอย่างภายในครอบครัวให้มันเข้าที่เข้าทางเข้ารูปเข้ารอยนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าเรื่องเกี่ยวกับ ที่ทางที่อยู่อาศัยก็เป็นไปได้ด้วยนะ เราเห็นว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ตั้งใจด้วยนะคะ ตั้งใจ เขาเรียกว่าอะไรทำมาหากินด้วยนะคะ ของชาวมังกร อีกทั้งมันมีอะไรที่เขาบ่งบอกได้ว่าชาวมังกรช่วงนี้คุณอาจจะใช้ความรู้ความสามารถส่วนตัวนะคะ เพื่อจะสร้างเม็ดเงินนะคะ สร้างอาชีพให้กับตัวเองนะคะ เพื่อให้ครอบครัวของตัวเองมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เพื่อให้คู่ของคุณหรือคนในครอบครัวของคุณนะคะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี เพราะเรามองเห็นว่าชาวมังกรช่วงนี้คุณตั้งใจคือเหมือนว่ามีอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะที่คุณอาจจะใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองแล้วล่ะนะคะ เพื่อวางอนาคตเพื่อตัวเองละ สร้างงานสร้างเงินแล้วนะคะ นี่ก็คือเรื่องราวของชาวมังกรที่มีครอบครัวนะคะชีวิตรักความเป็นอยู่ครอบครัวโอเคไหมเราก็มองว่าโอเคค่ะนะคะ โอเคดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นห่วงเวลาที่ว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวก็เป็นไปได้ เพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ว่าเขาบอกมาว่าชาวมังกรอาจจะเป็นช่วงที่การงานการเงินของคุณอะมันเหมือนกับว่า เอ๊ะทำไมมันมีจุดอะไรไม่ทราบได้ที่ทำให้ปิ๊งขึ้นมาก็ได้ ปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าอุ๊ยคุณสามารถทำงานตรงนี้ได้นะ สามารถทำอะไรที่มันเกี่ยวกับออนไลน์นะคะ ตรงนี้ที่มองเห็นว่าคือออนไลน์นะคะ อาจจะเป็นธุรกิจ แบบสไตล์ work from home ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ เพื่อวางลู่ทางวางอนาคตให้กับตัวเองแล้วล่ะ ส่วนคนที่มีประเด็นค่ะนะคะ คนที่มีประเด็นอยู่ได้ค่ะ เขาบอกมาว่าช่วงนี้คุณอยู่ได้แล้ว คุณเริ่มวางแผนอนาคตให้กับตัวเองแล้วนะคะ คือสนใจแต่เรื่องชีวิตความเป็นอยู่ สนใจแต่เรื่องของ เขาเรียกว่างานนะคะ อาจจะเจอสภาวะที่มันไม่โอเคมาเรามองว่าคุณเจอสภาวะที่คุณอาจจะไปคบหาดูใจกับ ถ้าคุณไม่ได้เป็นครอบครัวกันกับเขาเราก็เชื่อว่าคุณอาจจะคบหาดูใจกับคนที่เขามีครอบครัวนะคะหรือมีคนอื่นมาก่อนหน้านี้ก็เป็นไปได้นะคะถ้าคุณไม่ได้เป็นครอบครัวกันกับเขาทั้งนี้ทั้งนั้นมันเหมือนกับว่าคุณไม่โอเคแล้วอะตรงนี้นะคะคุณไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่ว่ามันไม่ชัดเจนนะคะความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับว่า ต้องอยู่ในความหวาดระแวงตลอดเวลานะคะตรงนี้ลักษณะตัวชาวมังกรเองก็เหมือนกับว่าคุณพยายามหลุดพ้นนะคะพยายามหลุดพ้นจริงๆค่ะ ขอดูหน่อยนะคะคืออะไรเอ่ย งานเงินชาวมังกรกำลังไปเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะว้าวคุณหวังอย่างเดียวค่ะขอให้คุณมีความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานแล้วก็การเงินอย่างเดียวก็พอแล้วนะคะสำหรับคนที่มีประเด็นนะเดี๋ยวมาดูนะคะ คนนั้นของคุณค่ะ อาจจะไม่ตรงกับชาวมังกรบางท่านนะคะ อุปสรรคระหว่างคุณกับเขามันช่างเยอะเรามองว่ามันเยอะนะคะแล้วมันก็มีแต่ปัญหาตามมาทั้งนั้นเลยถ้าจะกลับมา เหมือนกับถ้าจะกลับมาคุยมาเคลียร์กันน่ะ เราเห็นว่าแต่เขามีความรู้สึกว่าเขาก็ยังไม่ได้ปล่อยวางคุณเขายังคงไม่ลืมคุณนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เขาทำนิสัยอะไรก็ตามที่ว่ามันไม่โอเคเอาแต่ใจตัวเองนะคะมัวแต่สร้างปัญหาซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็เป็นไปได้ทำให้เรื่องราวมันกับคุณเนี่ยคือรับรู้แล้วล่ะว่าทุกอย่างนะคะมันคือไม่สามารถกลับมาเป็นอย่างเดิมได้ทำได้แต่แอบรอแอบส่องแอบอยากรู้เรื่องความเคลื่อนไหวของชาวมังกรหรือแม้แต่กระทั่งว่า เหมือนกับว่า ขอแค่คุณ ส่งข่าวคราวให้เขาก็เพียงพอแล้วอะไรประมาณนี้ติดต่อกันได้ก็เพียงพอแล้วนี่แหละค่ะคือเรื่องราวของเขาปัจจุบันนะคะเขาพยายามทำทุกวิถีทางอะเรามองว่าเขาพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อยื้อคุณนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันยื้อไม่ได้เรามองว่ามันยื้อไม่ได้นะคะอาจจะมีเรื่องราวของคนของเขาก็เป็นไปได้คอยควบคุมอยู่นะคะอาจอะไรก็แล้วแต่คือมันยากไปหมดนะคะอุปสรรคก็เยอะ ก็ทำได้แต่คอยฟังข่าวคราวเท่านั้นเองแล้วก็ส่องคุณ ด้วยนะคะส่องคุณด้วยตรงนี้ โอ้ มองไม่เห็นหนทางออกในความสัมพันธ์ค่ะนะคะมองไม่เห็นหนทางออกอาจจะเป็นชาวมังกรคือคุณอยู่ในสถานะอย่างนี้ไม่ไหวแล้วคุณอาจจะบล็อกเขาก็เป็นไปได้แล้วนะแต่ทางนี้ทางนั้นเหมือนกับเขาก็อยากจะยื้อคุณกลับมาน่ะนะคะอารมณ์ประมาณนี้นะหรือแม้แต่กระทั่งว่า ยื้อกลับมาไม่ได้ก็ตามทีแต่ใจก็ยังมีให้คุณนะคะณปัจจุบันนี้ใจยังมีแน่ๆแหละ ยังคงไม่ลืมไปไหนนี่คืออาการของเขาค่ะเดี๋ยวมาดูความในใจของชาวมังกรนะคะจะสื่ออะไรให้เขารับรู้บ้าง ขอเก็บตรงนี้ก่อนนะคะ คุณไม่ได้ค่อยหวังอะไรอะเรื่องความรัก ต่อให้คุณยังตัดใจจากเขาไม่ลง ต่อให้คุณยังคงมีเหมือนกับว่าใจของคุณลึกๆอะคุณอะเราเชื่อว่าคุณยังมีเยื่อใยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณบอกคุณขอพักใจแล้วล่ะนะคะคุณไม่อยากจะไปต่อละไอ้ความสัมพันธ์ที่ว่ามันไม่ชัดเจนหรือแม้แต่กระทั่งว่าความสัมพันธ์ที่ว่ามันมีคนอื่นนะคะความสัมพันธ์ที่มันไม่ถูกต้องความสัมพันธ์ที่คุณโดนหลอกโกหกพกลมอยู่ล่ำไปอะไรประมาณนี้คือแน่นอนคุณขอพักใจแล้วอะค่ะคุณขอความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานก็เพียงพอแล้วนะคะนี่คือสิ่งที่อยู่ในใจของชาวมกรนะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณเคยเจ็บมานักต่อนักแล้วนะคะกับการโกหกกับการถูกหลอกตรงนี้คือไม่ไหวละหวังอย่างเดียวขออะไรก็ได้ให้ชีวิตของฉันประสบความสำเร็จเท่านั้นก็เพียงพอแต่เฉพาะถ้าเป็นเรื่องของความรักคุณบอกคุณขอพักแล้วล่ะนะคะคุณไม่โอเคแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าคุณอาจจะมาสงสารหัวใจของตัวเองก็เป็นไปได้เริ่มมองเห็นหัวใจของตัวเองมันมีค่ามากเกินไป มากเกินนะคะมากเกินกว่าที่คุณจะต้องมานั่งเสียอกเสียใจ หรือมานั่งแบบว่าวิตกกังวลกับเรื่องราวของเขานี่คือสิ่งที่อยู่ในใจของชาวมังกรนะคะ เดี๋ยวมาดูนะว่า เขาคนนั้นของคุณค่ะ คนเคยรักกันนะคะเขาบอกว่าคนเคยรักกัน ถึงแม้ว่าต่างคนต่างอยู่นะคะก็บอกว่าถึงแม้ต่างคนต่างอยู่แต่ใจเขาก็ยังมีให้คุณ ขอดูหน่อยนะคะ มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาฟ้องขึ้นมานะ ว่าเขามีคนอื่นจริงๆนะคะแต่เขาก็ยังอยากที่จะมีคุณอยู่ในชีวิต ทั้งที่รู้ว่ามองไม่เห็นโอกาสเลยว่ามันจะไปต่อมากกว่านี้ได้นะคะตรงนี้มองไม่เห็นโอกาสจริงๆว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันจะพัฒนาไปได้นะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันอิ่มตัวด้วยนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ว่ามันมีปัญหาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใจลึกๆก็ยังอยากจะมีคุณเท่านั้นเองทั้งที่เขามีคนอื่นอยู่ก่อนมีคนอื่นนะคะเรามองเห็นว่าเขามีคนอื่นตอนนี้ชัดเจนมากๆนะคะแต่ทั้งนี้ ด้วยความที่ นิสัยส่วนตัวหรือความพึงพอใจของเขาหรือความอยากได้ใครมีของเขาก็เป็นไปได้นะคะที่ยังอยากจะมีคุณกลับเข้ามาในชีวิตมันเหมือนกับว่าที่เขาอยู่กับคนอื่นอีกอย่างหนึ่งค่ะเขาฟ้องมาแบบนี้ว่าที่เขาอยู่กับคนอื่นปัจจุบันอาจจะเป็นเพราะภาระหน้าที่นะคะแต่คนที่ใจเขามีให้ก็คือคุณแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมองไม่เห็นโอกาสที่มันจะไปต่อเท่านั้นเองนะคะนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะสื่อออกมาให้ชาวมังกรรับรู้นะ คือพักตัวแล้วล่ะนะคะก็พยายามปรับตัวปรับใจล่ะนะคะอยู่กับคนอื่นแต่อยู่ด้วยภาระหน้าที่เท่านั้นจริงๆว้าว มันมีอะไรที่แบบว่า ทำได้แต่ว่าสักวันหนึ่งอาจจะลืมคุณไปก็ได้นะคะสักวันหนึ่งก็ขอถ้ามันไม่มีโอกาสตรงนี้จริงๆอ่ะสักวันหนึ่งก็ขอลืมคุณนะคะลืมคุณคือไม่อยากจะมานั่งคิดถึงหรือกังวลอะไรอีกต่อไปแล้วนะคะ ไปเริ่มสร้างอนาคตกับคนอื่นหรืออยู่กับคนอื่นนี่แหละคือสร้างอนาคตด้วยกันเนี่ยแหละค่ะนะคะแต่มันเป็นการสร้างอนาคตแบบด้วยภาระหน้าที่นะคะด้วยความมั่นคงในชีวิตเท่านั้นเองแต่ถ้าเรื่องของหัวใจก็ยังแอบปันใจนี่ก็คือเรื่องราวของอาจจะเป็นเพราะว่าความเห็นแก่ตัวของเขาละที่มันฟ้องขึ้นมาให้เห็นแบบนี้ มันมองไม่เห็นโอกาสเลยอะคุณนะคะเรามองว่าเขาก็มองไม่เห็นโอกาสจริงๆแหละทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เลยต้องแบบว่าเหมือนกับว่า สมบูรณ์ละนะคะห่างเหินกันสมบูรณ์จริงๆตัวคุณเองคุณก็ไม่ไหวละคุณขอพักใจละส่วนตัวเขาเองเขามีคนอื่นน่ะนะคะมันเลยเป็นอุปสรรคมากๆระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะเดี๋ยวมาดูนะคะว่า แนวโน้มนะคะจะเป็นยังไงบ้าง โอ้โห ยากมากนะคะ ชาวมังกรรู้ดีว่ายากมากแล้วชาวมังกรก็ไม่ไหวแล้วนะคะมันแย่เกินไปละมันสายเกินไปละถ้ากลับมาเนี่ยคือปัญหาตามมาแน่ๆนะคะปัญหาเกิดละ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันมองไม่เห็นช่องทางต่อให้ช่องทางกลับมามันก็น้อยกลับมาก็มีปัญหาเกิดขึ้นอีก มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าตัวตนของคุณอ่ะมันเหมือนกับ เรียกว่าอะไรดีกว่าหาความสุขเขาหาตัวเองดีกว่านะคะถึงแม้ว่าเขาก็จะเคยเป็นคู่ชีวิตของคุณก็ตามถึงแม้ว่าคุณเคยคิดว่าคุณจะอยู่กันกับเขาไปตลอดให้ได้ตลอดรอดฝั่งก็ตามทีนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือคุณไม่ไหวนะคะคุณไม่อยากอยู่ในความระแวงอีกต่อไปละนะคะไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาไม่รู้จักเลือกสักทีหรือเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขานะคะที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณผิดหวังตลอดเสียใจตลอดเวลานะคะมันก็ไม่โอเคสำหรับชาวมังกรสักทีเดียวแล้วล่ะนะคะต้องมานั่งแบกรับหัวใจของเขาต้องมานั่งแบกรับภาระความรับผิดชอบหรือแม้แต่ทั้งว่าต้องมานั่งทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเขาเพื่อให้เขามองเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอะไรก็ตามทีเถอะมันสายไปนะคะเรามองว่ามันสายไปชาวมังกรก็ย่อมรู้ดีว่ามันสายไปนะคะไม่อยากอยู่ในความระแวงอีกต่อไปแล้วนะคะอยู่แบบไม่มีความสุขนะเรามองว่าถ้าขืนกลับมาอยู่ด้วยกันคุณเชื่อว่าชาวมังกรเองคุณก็ไม่มีความสุขนะคะเพราะว่ามันมีอะไรที่ มันฟ้องขึ้นมามากๆว่าสถานภาพตรงนี้ก็ไม่รู้จักเลือกสักทีนะคะ กักนะและอีกอย่างหนึ่งค่ะนะคะถ้าคนของคุณ นะคะขืนกลับมาคบหาดูใจกันย่อมหมายถึงว่าคุณคนรอบข้างของคุณแอนตี้แน่ๆคนรอบข้างของคุณไม่เห็นด้วยเลยนะคะคืออาจจะมีความเกลียดชังไปแล้วหรืออาจจะมีอะไรที่ทำให้รู้สึกว่า เขาหมดศรัทธาไปแล้วก็เป็นไปได้นะคะคนรอบข้างของคุณไม่โอเคด้วยแล้วนะคะถ้าคุณจะตัดสินใจจะเลือกเขากลับเข้ามาในชีวิตมาดูฝั่งเขานะคะ รู้ทั้งรู้ว่าเป็นไปไม่ได้ รู้ทั้งรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันพังมันจบแล้วมันไม่สามารถจะเริ่มต้นอะไรได้อีกแล้วนะคะ แต่ด้วยความที่เห็นแก่ตัวมันฟ้องมาให้แล้วด้วยความที่เขาจะ นึกถึงแต่ความคิดตัวเองเป็นหลักว่าตัวเองอยากจะได้อะไรก็ต้องทำให้ได้อะไรประมาณนั้นนะคะด้วยความที่เราเชื่อว่าอยากเอาชนะก็ต้องอยากจะกลับมาให้ได้รู้ทั้งรู้นะคะว่ามันไม่มีโอกาสนะคะอยากกลับมาจริงๆค่ะนะคะชาวมังกรคนเดิมของคุณอะหรือคนที่คุณมีประเด็นนะคะเขาอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะ เรามองเห็นว่าเขาอยากกลับเข้ามานะ แต่การอยากกลับเข้ามาตรงนี้เนี่ยมันเป็นเพราะอารมณ์ของเขาเป็นที่ตั้งเพราะความรู้สึกนึกคิดของเขาเป็นที่ตั้งนะคะอยากจะทำอะไรก็ต้องทำให้ได้ด้วยนี่คือเรื่องราวของเขาค่ะทั้งที่เขาก็มีคนอื่นคาราคาซังอยู่ มองเห็นว่าเขามีคนอื่นคาราคาซังอยู่นะ ก็ อยากก็ตัดสินใจดีๆนะคะชาวมังกรถ้ามีเรื่องราวของเขากลับเข้ามาในชีวิตนะ แต่เรามองว่า มันยากนิดนึงนะคะเราเห็นว่ามันยากนิดนึงเพราะชาวมังกรคุณไม่ไหวละเราเชื่อว่าคุณจะไม่เอานะคะเราเชื่อว่าไม่ใช่ตัวคุณไม่เอาหรอกคนรอบข้างของคุณนั่นแหละค่ะไม่เห็นด้วยกันกับคุณแน่ๆถ้าขืนมีเขากลับเข้ามาปัญหาย่อมเกิดตามมาอีกรอบหนึ่งนะคะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างย่อมเกิดตามมาเพราะเขา ยังมีอะไรที่เขายังไม่เคลียร์กับคนของเขาเลยนะคะอยู่กันด้วยหนึ่งฐานะ นะคะเขามีคนของเขาอยู่ด้วยฐานะอยู่ด้วยสังคมอยู่ด้วยความคู่ควรและก็เหมาะสมด้วยนะคะตรงนี้ แต่เชื่อว่า ใจเขาอะ เขามีคนของเขาย้ำมาหลายรอบต่อให้กลับมาอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตเขาอยากจะมีคุณเป็นหนึ่งในคอลเลกชันของเขาก็ตามทีนะคะแต่เขาก็ยังไม่วายที่จะปล่อยคนอื่นเช่นกันนี่คือแนวโน้มฝั่งเขานะคะเดี๋ยวมาดูค่ะว่าบทสรุปนะคะ ของ ชาวมังกรเขาจะสื่ออะไรให้คุณรับรู้นะ บทสรุปสำหรับคนที่มีประเด็นนะคะ มีเรื่องราวของคนโจทย์ของคุณกลับเข้ามานะคะเขาอยากจะกลับเข้ามา คุณแขวนนวมแล้วอ่ะคุณพักคุณยกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขอเวลานอกเรื่องความรักแล้วนะคะพักยกแล้วไม่เอาแล้วนะคะไม่อยากจะเจอปัญหาที่ว่าทำให้ตัวเองต้องมานั่งแก้ไขนะคะคือคุณไม่อยากจะเครียดอีกต่อไปละไม่เอาอ่ะพักยกจริงๆนะคะโฟกัสไปที่งานธุรกิจส่วนตัวของคุณแล้วล่ะแล้วเราก็เชื่อว่าอาจจะมีแนวโน้มความเป็นไปได้ก็เป็นไปได้ที่ว่า คุณกำลังเริ่มต้นที่จะทำอะไรนะคะ สร้างฐานะให้กับตัวเองแล้ว ว้าวชัดเจนนะคุณเริ่มต้นที่จะสร้างฐานะให้กับตัวเองแล้วนะคะบางคนก็มีฐานะจริงๆนะคะเพียงแต่ว่าคุณเหมือนกับว่าการเงินของคุณกำลังเข้ามานะคะตรงนี้ มันมีอะไรที่คุณไม่อยากคุณอยากอยู่ในความถูกต้องคุณอยากอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย อยู่ในศีลในธรรมนะคะคุณอยากอยู่ในศีลในธรรมคุณมี ธรรมะนำทางอะไรประมาณนี้ที่เรามองเห็นนะมันก็เลยทำให้คุณเหมือนกับว่าคุณน่ะมีแต่ครอบครัวก็เพียงพอละไม่อยากจะเจอปัญหาอะไรอีกต่อไปละไม่อยากจะมานั่งเครียดกับปัญหาที่เขาก่อให้คุณนะคะ มีครอบครัวคอยให้กำลังใจค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ช่วงนี้ชาวมังกรคุณก็บอกว่าคุณอยู่แบบนี้คุณก็มีความสุขดีอยู่แล้วนะคะคุณจากที่คุณเคยเจ็บมาจากที่คุณเคยผิดหวังมาจากที่ว่ามีเรื่องราวของเขาเป็นปมในใจของคุณมากๆคือคุณจะไม่แยแสเราไม่สนใจละแล้วก็จะไม่เครียดคิดมากต่อไปละนะคะคือคุณอยากจะขจัดความเครียดตรงนี้ออกไปนะคะโดยที่จะ พยายาม เขาเรียกว่าพยายามนะคะ ลุกขึ้นยืนหยัดด้วยตัวของคุณเองโดยมีครอบครัวมีคนรอบข้างคอยให้กำลังใจ นี่คือบทสรุปของชาวมังกรค่ะมาดูคนโสดนะคะว่าคนโสดจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย คนโสดชาวมังกรคะ มีคนแอบมองคุณอยู่หรือเปล่าเอ่ย น่าจะมีความรักนะคนโสด เดี๋ยวก่อนนะคะ ใช่หรือเปล่าก็ต้องดูก่อน เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วค่ะนะคะมีภาระอะไรให้คุณทำหลายๆอย่างเลยนะคะ เขาบอกมาว่า มันมีภาระอะไรที่คุณต้องรับผิดชอบทุกอย่างในชีวิตตัวเองนะคะที่ต้องมานั่งรับผิดชอบคนอื่นด้วยอะไรประมาณนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเขาก็บอกมาว่ามีคนคอยแอบมองคุณอยู่นะคะแอบชอบคุณอยู่ทั้งอาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะมกร หรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณอาจจะเจ็บกับชาวธาตุลมมาก็เป็นไปได้ด้วย มันเหนื่อยพอแล้วนะคะเหนื่อยพอแล้วจริงๆเริ่มต้นกับชีวิตตัวเองดีกว่านะคะโดยที่ว่าถ้าจะบอกว่าพักใจเรื่องของความรักไหมคุณพักใจเรื่องของความรักจริงๆค่ะนะคะนับจากนี้ไปไม่ว่าใครจะเข้ามาหาคุณนะคะถ้าใครไม่ได้มีเรื่องราว เสียใจหรือเลิกลากับชาวธาตุลมเราก็เชื่อว่า มีชาวธาตุลมเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ของคุณนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าธาตุไฟก็เป็นไปได้ คุณจะไตร่ตรองคุณจะเหมือนกับคุณจะเช็คโปรไฟล์ละเอียดถี่ยิบเลยคุณจะดูว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกต้องไหมคุณจะดูว่าทุกอย่างมันเหมาะสมแล้วก็คู่ควรกันไหมอะไรแบบนี้นะคะด้วยเหตุและผลส่วนตัวของคุณนั่นแหละค่ะนะคะคุณไม่อยากจะเหนื่อยอีกต่อไปละอาจจะเจอสภาวะที่ว่ามันเหนื่อยมานักต่อนักแล้วในชีวิตนะ เขาบอกมาว่าชาวมังกรคุณก็อยู่ได้ไม่จำเป็นค่ะอะไรประมาณนี้ แต่ทางนี้ทางนั้นถ้าจะมีใครเข้ามาก็ขอเอาที่ชัดเจนขอเอาที่ถูกต้องนะคะถูกต้องตรงนี้ไม่ว่าทางศีลธรรมนะคะทางนิตินัยหรือทางพฤตินัยหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคุณจะดูอย่างเดียวคือด้วยเหตุและผลของคุณคุณจะต่อไปนี้คุณจะเลือกคู่ของคุณอ่ะคุณจะเลือกด้วยเหตุและผลจริงๆนะคะคุณจะไม่เอาตัวเองน่ะลงไปเหนื่อยแบบเดิมอีกต่อไปแล้ว คุยไปเรื่อยได้ค่ะเขาบอกว่าชาวมังกรตอนนี้ใครเข้าหาคุณนะคะ คุณก็คุยไปเรื่อยจริงๆนะคะแต่ถ้าจะให้ปักใจเลยไหมคุณยังไม่พร้อมที่จะปักใจหรอกคุณขอศึกษาไตร่ตรองให้ละเอียดชัดเจนมากกว่านี้สักหน่อยนะคะค่อยตัดสินใจ อยู่ได้ด้วยตัวเองจริงๆค่ะชาวมังกรคุณบอกมาว่า คุณก็ขอแค่ว่าตัวเองอะ มีชีวิตที่ดีกว่าเดิมที่ผ่านมาโดยเฉพาะ คุณขอลุยอะนะคะคุณลุยช่วงนี้คุณลุยจริงๆลุยให้ชีวิตของคุณดีนะคะลุยงาน อยู่ได้ค่ะนะคะอยู่ได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมีความรักก็ได้นะคะเหมือนกับว่าคุณอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรปรับตัวได้แล้วนะคะปรับเปลี่ยนวิถีการดำเนินชีวิตของตัวเองเป็นอยู่ได้แล้วคนโสดคะมีคนมาจีบคุณนะ เร็วๆนี้นะคะหนึ่งในคนที่มาจีบคุณก็อาจจะมีคนเดิมเข้ามาด้วยก็เป็นไปได้นะคะ มีคนเข้าหาคุณค่ะชาวมังกรช่วงนี้อาจจะเนื้อหอมนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เราก็ยังเห็นว่า คุณยังไม่พร้อมซะมากกว่านะคะ เราเห็นว่าคุณยังมีภาระอะไรที่คุณต้องเคลียร์ในชีวิตประจำวันที่คุณเป็นอยู่ มีเรื่องราวของคนเดิมกลับเข้ามาค่ะแล้วก็คนใหม่มาจีบคุณด้วยค่ะนะคะชาวมังกร อาจจะเป็นไปได้ตรงที่ว่า ถ้ามีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นมาจริงๆอ่ะพอถึงวันนั้นจริงๆอ่ะ คุณจะตัดสินใจไม่ได้นะคะคุณจะตัดสินใจไม่ได้นะคะว่าจะไปในทิศทางไหนดีทั้งนี้ทั้งนั้นจะไม่ได้ชี้เป้าก็ขอให้คุณตัดสินใจให้ได้นะคะว่าคนที่คุณเลือกนะคะต้องดูด้วยความคู่ควรและความเหมาะสมนะคะคู่ รักก็จริงแต่ก็ต้องดูนะคะอะไรหลายสิ่งหลายอย่างว่ามันถูกต้องไหมนะคะมันชัดเจนไหม มีการติดต่อสื่อสารกันทางโลกออนไลน์ค่ะหรือแม้แต่คนใหม่หรือคนเก่าก็ตามทีเถอะนะคะมีคนเข้ามาหาคุณอยู่แล้วล่ะคนใหม่อาจจะเป็นคนมีตำหนิ นะคะอาจจะเป็นคนมีตำหนิ อาจจะสไตล์แบบป๋าก็ได้อาจจะสไตล์แบบ ถ้าไม่ใช่ป๋าก็คือพวก ต้องดูดีๆค่ะอาจจะเป็นลักษณะเจ้าชู้นิดนึงก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ว้าว ใจของคุณยังไม่ค่อยจะหลุดพ้นจากเรื่องจากคนเดิมซะทีเดียวนะนี่คืออุปสรรคในชีวิตของคุณนะคะ ระวังเรื่องของคนเดิมที่เขา เรียกว่าอะไรที่เขายังไม่เคลียร์ตัวเองนะกลับเข้ามาในชีวิตด้วยนะคะ เจ็บแล้วจำเขาบอกว่าชาวมกรคุณเจ็บแล้วจำค่ะ ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครใครเข้ามาก็ขอศึกษาดูใจขอคุยกันไปเรื่อยๆก่อนอะไรประมาณนี้ขอเช็คโปรไฟล์ให้ละเอียดถี่ยิบจริงๆนะคะแล้วหัวใจจริงๆอ่ะมันเหมือนกับคุณก็ยังไม่ลืมเรื่องราวในอดีตด้วยนะคะก็ให้ตัดสินใจดีๆก็แล้วกันเราเชื่อว่าชาวมกรช่วงนี้นะคะอาจจะมีแนวโน้มความเป็นไปได้ทั้งคนใหม่คนโสดนะทั้งคนใหม่แล้วก็คนเก่านะคะติดต่อเข้ามานะ คุณอาจจะพบเจอคนใหม่แล้วก็คนเก่าก็ติดต่อมาด้วยแหละทั้งนี้ทั้งนั้นตัดสินใจให้รอบคอบที่สุดนะคะ เลือกทางเดินเองค่ะโอเคนะคะนี่คือเรื่องราวของชาวมังกรก็รักษาเนื้อรักษาตัวกันดีๆนะคะรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ระวังด้วยสุขภาพร่างกายเขาฟ้องมานิดนึงนะคะสุขภาพร่างกายค่ะไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ